ที่สุดของงานแสดงสินค้าในอาคารปรับอากาศจังหวัดเชียงราย มหกรรมการค้าชายแดนจังหวัดเชียงราย เชียงราย Border Trade Fair สองพันสิบสี่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ณ สนามบินเก่ากองบิน สี่หนึ่งหก เชียงราย เลือกช็อปสินค้ากว่า สามร้อย บูธจากประเทศชายแดน และสุดยอดสินค้าจากทั่วประเทศ ชมการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินทุกค่ำคืน สิบเก้า พฤศจิกายน พบกับเล้าโลม
ถ้าแสงตะวันยังส่องลงมา อาทิตย์ยังเดินข้ามขอบเวลา
ยี่สิบ พฤศจิกายน ป้างนครินทร์
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน กบแท็กซี่
ขอถามเข้าประเด็นเธอคบฉันเป็นแบบไหน
ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ครูแอดเดอะสลอ
เกิดมาน้อยอกมองใจ เกิดมาน้อยอกมองใจ ไปหันไผ่ไผ่เขาก็จัด
ยี่สิบสาม พฤศจิกายน นัทกิติสาร
ไม่ต้องเป็นแฟนเก็บ ไม่ต้องทนเจ็บกับความเหงา ไม่ต้องเป็นน้อยใครเขา
สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ชิมชมช็อปถูกใจเย็นฉ่ำในอาคารปรับอากาศณสนามบินเก่ากองบิน สี่หนึ่งหก จังหวัดเชียงราย มหกรรมการค้าชายแดนจังหวัดเชียงราย เชียงราย Border Trade Fair สองพันสิบสี่ ดำเนินงานโดยกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงราย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย หอการค้าจังหวัดเชียงราย